บทที่ เจ็ดสิบเอ็ด ความผันผวนพิเศษ โจรสลัดคนนั้นมาที่เกาะฟิชแมนได้ยังไง ในบาร์แห่งหนึ่งชายคนหนึ่งถือฉมวกสีแดงกำลังทุบเฟอร์นิเจอร์ด้วยความโกรธจัด ความโกรธของเขาทำให้เขาหงุดหงิดจนแทบควบคุมไม่ได้ ที่นี่คือถนนฟิชแมนซึ่งเป็นย่านสลัมอันอื้อฉาวของเกาะฟิชแมน เดิมทีศูนย์พักพิงแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักพิงสำหรับเด็กกำพร้า แต่กว่าทศวรรษก่อนกลับกลายเป็นเขตไร้กฎหมายเนื่องจากการบริหารจัดการที่ย่ำแย่ บัดนี้โฮดีโจนได้ปกครองถนนฟิชแมนด้วยอำนาจเด็ดขาด บ้าเอ้ย ไอ้โจรสลัดนั่นมันจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำงานมาเลยเหรอเนี่ย โฮดี้โจนคำรามพลางทุบขวดแล้วขวดเหล้าลงกับผนังบาร์ ก่อนหน้านี้เขาเห็นแวนเดอร์เด็กเคนที่ก้าวถูกจับพันธมิตรคนสนิทของเขาล้มลงและคาลิฟาได้ตัดมืออันล้ำค่าของเขาทิ้ง ความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังคงฝังแน่นอยู่ในดวงตาของโฮดี้ ไม่ใช่แค่เพราะความสูญเสียแต่เป็นเพราะความกลัวที่มันปลุกขึ้นมา แวนเดอร์เด็กเคนเคยเป็นเบี้ยตัวสำคัญโฮดี้ยังคงจำช่วงเวลาที่เขาได้เห็นความสามารถอันน่าสะพรึงกลัวของชิราโฮชิเมื่ออายุหกขวบได้ นั่นคือการบังคับบัญชาซีคิงได้อย่างง่ายดาย การตระหนักว่าเธอคือโพไซดอนอาวุธโบราณทำให้เธอกลายเป็นภัยคุกคามที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูด ความทะเยอทะยานของโฮดี้คงไม่มีวันเป็นจริงได้ตราบใดที่เธอยังมีชีวิตอยู่ นั่นคือตอนที่เด็กเคนปรากฏตัวขึ้น เขาเป็นคนบ้าที่หมกมุ่นอยู่กับชิราโฮชิ โฮดี้มองเห็นโอกาสในพันธมิตรเขาต้องการโค่นล้มอำนาจของกษัตริย์เนปจูน และแทนที่สันติภาพด้วยอำนาจเหนือ เช่นเดียวกับฟิชเชอร์ไทเกอร์ผู้ล่วงลับ โฮดี้เกลียดชังมนุษย์และมองว่าการอยู่ร่วมกันเป็นการทรยศ การปกครองอันโง่เขลาของเนปจูนต้องจบลง โฮดี้ไม่เพียงแต่จะปกครองเกาะฟิชแมนเท่านั้น แต่เขาจะได้เป็นราชาโจรสลัด ทุกอย่างเป็นไปตามแผน จนกระทั่งเขาปรากฏตัวขึ้น บุรุษที่ถูกเรียกขานว่า เทพ โจรสลัดผู้เฉาโฉมูลค่า หนึ่งจุดห้า พันล้านเบรีชายผู้สังหารมังกรสวรรค์สามตนและปราบพลเรือเอกอาคาอินุ เรดเวน โฮดี้พ่นชื่อนั้นออกมาทุบกำปั้นลงบนโต๊ะ ฉันจะฆ่ามัน มันต้องตายถ้าจะให้มันจบจบไป ไอโง่เด็กเคนอนั่นฉันน่าจะรู้ว่ามันไร้ประโยชน์ ร่วมมือกับขยะสิ เหล่านักตกปลาที่อยู่ข้างหลังเขาสะดุ้งเมื่อเขาเดือดดาล ทว่าพวกเขากลับมองเขาด้วยความกลัวปนความนับถือ สำหรับพวกเขาโฮดี้โจนคือชายผู้ทรงพลังที่สุดในถนนมนุษย์ปลา แข็งแกร่งยิ่งกว่าไคเคียวจินเบเสียอีก พวกโจรสลัดมนุษย์จงยอมจำนนต่อข้าไม่เช่นนั้นก็ต้องตาย โฮดี้พึมพำพลางกำหมัดแน่นจนข้อต่อหัก เขาหยุดคิดถึงเวนไม่ได้เลยภัยคุกคามใหม่ต่อความทะเยอทะยานของเขา เขาต้องบดขยี้เขาให้สิ้นซาก เจ้านาย เราจะรับมือกับมันได้จริงเหรอ ชายปลาคนหนึ่งถามอย่างประมา เขาว่ากันว่าเขาเอาชนะมอนสเตอร์กองทัพเรือในตำนานได้ และเขายังมีพลังผลปีศาจถึงสองอย่าง พลังของเขาช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ เขาถูกเรียกว่าเป็นชายที่เทียบได้กับหนวดขาว ผู้ที่มีแนวโน้มสูงสุดที่จะได้เป็นจักรพรรดิโจรสลัดคนต่อไป เสียงกระซิบกระซาบยิ่งทำให้โฮดี้เดือดดาล เขาเตะลูกน้องคนหนึ่งทะลุประตูบาร์ ชาวประมงกระแทกเข้ากับกำแพงและหมดสติไป ฉันคือบอสที่นี่ แข็งแกร่งที่สุด โฮดี้ตะโกน ในใจเขาเขาคือราชาแห่งถนนมนุษย์ปลาอยู่แล้ว โจรสลัดอาลองได้ล่องเรือมายังอีสต์บลูและกลายเป็นที่เลื่องลือ ฟิชเชอร์ไทเกอร์ได้ตายไปนานแล้ว ไคเคียวจินเบแม้แข็งแกร่งแต่ก็ไม่อาจควบคุมที่นี่ได้อีกต่อไป ดินแดนแห่งนี้เป็นของโฮดี้โจนในปัจจุบัน อุดมคติของจินเบะ สันติภาพการอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ สะท้อนถึงอุดมคติของราชินีโอโตฮิเมะผู้ล่วงลับ แต่โฮดี้กลับเกลียดชังพวกเขาตั้งแต่ยังเด็กเขาเคยเห็นมนุษย์ทำร้ายชาวประมง จับเป็นทาสและแม้กระทั่งทุกวันนี้การค้ามนุษย์ก็ยังคงดำเนินต่อไป เขาเติบโตมาด้วยความเกลียดชังสำหรับเขาโอโตฮิเมะคือคนทรยศและการฆ่าเธอคือความยุติธรรมเขากล่าวโทษมนุษย์ต่อสาธารณะแต่ความจริงแล้วมือของเขาต่างหากที่พรากชีวิตเธอไป ไม่มีใครรู้เรื่องนี้อีกแล้วและไม่มีใครรู้เลยด้วยซ้ำ เขาไม่รู้สึกผิดเกาะมนุษย์เงือกสมควรถูกปกครองด้วยอำนาจไม่ใช่ด้วยความเมตตาเงือกนั้นเหนือกว่ามนุษย์นั้นอ่อนแอและชั่วร้ายนั่นคือความเชื่อที่โฮดี้สืบทอดมาจากอาลองแม้ว่าแม้แต่อาลองก็ยังดูอ่อนแอเมื่อเปรียบเทียบกัน ยาเสริมพลังของฉันพร้อมแล้วโฮดี้พูดกับตัวเองพลางตบกระเป๋าข้างในมีขวดยา อี เอส ยาต้องห้ามของพระราชวังริวกูหนึ่งโดสให้พละกำลังเทียบเท่ากับบุรุษร้อยคนแต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาสูงลิ่วนั่นคืออายุที่มากขึ้นอย่างรวดเร็วและศักยภาพในอนาคตที่ลดลง แต่โฮดี้ไม่สนใจเขาต้องการพลังตอนนี้ไม่ใช่ทีหลัง ถ้าเป็นอย่างนี้เรดเวนคงหมดโอกาสแล้วเขาพึมพำข้าจะบดขยี้มันและโลกจะหวาดกลัวชื่อข้าในที่สุด ในตรอกซอกซอยมืดๆของถนนฟิชแมนร่างของโฮดี้หายไปพร้อมกับฉมวกสีแดงในมือโดยไม่ทราบจุดหมายปลายทาง คีในขณะเดียวกันเวนไม่รู้ว่าเขาได้กลายเป็นเป้าหมายรายต่อไปของโฮดี้ แม้จะยังมืดอยู่แต่รุ่งอรุณก็ใกล้เข้ามาแล้ววานเนออกจากพระราชวังริวกูตื่นขึ้นเพราะเสียงคุ้นเคยที่ไม่ได้ยินมานาน ติ้งตรวจพบความผันผวนพิเศษต้นไม้แห่งแสงอาทิตย์มาจากระบบการลงทุน ต้นไม้แห่งแสงแดดเหรอเวนถามซ้ำต้นไม้ยักษ์ที่ส่งแสงอาทิตย์ให้กับเกาะฟิชแมนซึ่งมีรากลึกลงไปใต้ทะเลหลายพันเมตรสำหรับชาวเกาะแล้วต้นไม้นี้ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความผันผวนพิเศษมันจะเป็นผลไม้ปีศาจหรือเปล่าเขาสงสัยด้วยความอยากรู้ บทที่เจ็ดสิบสองความมีชีวิตชีวาจากต้นไม้แห่งแสงอาทิตย์ เวนรู้สึกประหลาดใจที่อีฟต้นแสงอาทิตย์ปล่อยความผันผวนพิเศษออกมาเขาจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่ระบบการลงทุนตรวจพบสิ่งที่คล้ายกันนั่นคือผลแห่งชีวิต โดยปกติแล้วหากระบบตรวจพบผลปีศาจระบบจะแจ้งทันทีว่าตรวจพบผลปีศาจคำว่าความผันผวนพิเศษจะใช้เฉพาะกับปรากฏการณ์พิเศษเช่นผลแห่งชีวิตเท่านั้น แล้ว Sunlight Tree อีฟมีตัวตนพิเศษอีกอย่างหรือเปล่า ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้หยั่งรากลึกลงไปใต้ท้องทะเลส่งผ่านแสงอาทิตย์จากผิวน้ำไปยังเกาะฟิชแมนที่ความลึก หนึ่งหมื่น เมตรธรรมชาติอันน่าอัศจรรย์ของต้นไม้นี้ก็ไม่ต่างจากต้นกงกางบนหมู่เกาะซาบาโอดีซึ่งทำให้เกิดฟองอากาศบนบก อะไรที่ทำให้ Sunlight Tree อีฟพิเศษนักความอยากรู้อยากเห็นของเวนเพิ่มมากขึ้นก่อนรุ่งสางเขาก็มาถึงจุดเข้าเกาะยามลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันแต่ในฐานะแขก วี ไอ พี ของเกาะมนุษย์ปลาเวนก็เคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวด่านตรวจต่างๆเคลียร์ให้เขาโดยไม่มีคำถามใดๆ เมื่อถึงทางผ่านวานก็เคลือบน้ำต้นน้ำไว้ซึ่งเป็นฟิล์มที่มองไม่เห็นและทำหน้าที่เหมือนชุดดำน้ำและไม่นานเขาก็ล่องลอยอยู่ใต้รากของ Sunlight Tree อีฟ ติ้งตรวจพบความผันผวนพิเศษแสงอาทิตย์ยามเช้าเสียงของระบบดังขึ้นอีกครั้งขณะที่เวนเข้าใกล้ต้นไม้เขาจ้องมองยักษ์ผู้ราวกับฝันรากของมันแผ่ขยายออกไปสู่ก้นทะเลอย่างไม่มีที่สิ้นสุดล้อมรอบด้วยฝูงปลาที่ส่องประกายระยิบระยับแสงเรืองรองแผ่ออกมาจากลำต้นเมื่อราตรีที่เลือนหายไปเปลี่ยนเป็นรุ่งอรุณต้นอีฟแห่งแสงอาทิตย์ก็บ่มเพาะแสงแห่งวันใหม่จากใต้ท้องทะเล อะไรทำให้เกิดความผันผวนพิเศษเหล่านี้เวนถามเสียงดังยิ่งมองใกล้เขาก็ยิ่งรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ เขาเอาฝ่ามือขวาแตะลงบนลำต้นของต้นไม้ติ้งตรวจพบพลังชีวิตสกัด พลังชีวิตเวนถามระบบพลังชีวิตคืออะไรพลังชีวิตรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดของพลังชีวิตพืชในธรรมชาติสามารถนำไปใช้ในโดเมนเฉพาะได้เช่นโดเมนชีวิตที่เข้าถึงได้ผ่านผลไม้แห่งชีวิต เวนยกคิ้วขึ้นงั้นนี่ก็น่าจะทดแทนพลังผลปีศาจได้นะเอาไปลงทุนกับผลชีวิตได้ ใช่วาวผลไม้แห่งชีวิตที่แสวงหาคือผลไม้ที่ท้าทายกฎเกณฑ์ของโลกผลไม้แห่งความเป็นอมตะการรักษาและการควบคุมชีวิตแม้จะยังเป็นเพียงทฤษฎีแต่หากเป็นไปได้มันอาจยกระดับเขาให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของสิ่งมีชีวิตได้ ขณะที่เขากำลังเตรียมดึงพลังชีวิตจากอีฟต้นแสงตะวัน ความคิดที่น่ากังวลก็ผุดขึ้นมาในหัวเขา ระบบถ้าฉันดูดพลังชีวิตของมันไปอีฟต้นแสงตะวันจะตายหรือเปล่า ใช่ เวนลังเล แล้วถ้าฉันดึงออกมาใช้แค่จำนวนจำกัด แล้วปล่อยให้มันฟื้นตัวเองตามธรรมชาติล่ะ ขีดจำกัดสูงสุดที่ปลอดภัยคือเท่าไหร่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกร้อย หน่วยของพลังชีวิต งั้นก็แยกออกมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยห้าสิบ ไม่เกินนั้น เวนสั่ง เขาจะไม่ทำลายต้นไม้สำคัญเช่นนี้เพื่อประโยชน์ของตนเอง หากปราศจากอีฟแห่งต้นซันไลท์เกาะมนุษย์ปลาก็คงจะเหี่ยวเฉาไปในความมืดมิด แท้จริงแล้วพลังชีวิตของมันคือเลือดของเกาะ หากลับไปเพียงเล็กน้อยแต่ถ้ารับมากเกินไปทุกอย่างก็จะสูญสลายไป ติ้ง สกัดพลังชีวิต ห้าร้อยห้าสิบ หน่วย ห้าร้อยห้าสิบ หน่วยมันหมายความว่ายังไง เอาไปทำอะไรได้ล่ะ แม้แต่เวนก็ยังไม่รู้แต่เขากลับกระตือรือร้นที่จะกลับไปลงทุนในผลแห่งชีวิต ส่วนการลงทุนในตัวละครมิตินั้นไม่ต้องรีบร้อนพลังปัจจุบันของเขานั้นมหาศาลอยู่แล้ว เขายังไม่ได้อัญเชิญเอสเดออกมาด้วยซ้ำ แต่การลงทุนของเธอนั้นถูกทำเครื่องหมายไว้ว่าสมบูรณ์แบบ เพียงพอที่จะอัญเชิญเทอามาเป็นลูกเรือได้อย่างสมบูรณ์ คุณต้องเป็นเรดเวน เวนหันกลับมาห่างออกไปประมาณ ยี่สิบ เมตร มีคนยืนอยู่เป็นชายปลาร่างสูงถือฉมวกสีแดง มนุษย์ปลาสูง สาม เมตรสวมหมวกสีดำรูปลักษณ์ของเขาดูเย็นชาและน่าเกรงขาม โฮดี้โจน เห็นได้ชัดว่าเขาติดตามวานและรอจังหวะที่เหมาะสมที่จะเผชิญหน้ากับเขา เวนหรี่ตาลงร่างนั้นดูคุ้นเคย แม้เขาจะจำเขาไม่ได้ในทันทีแต่เขารู้ได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การพบปะกันแบบชั้นมิตร คุณกำลังมองหาฉันอยู่เหรอ เวนถามอย่างใจเย็น โฮดี้ยืนอยู่ในน้ำรู้สึกสบายตัวเหมือนมนุษย์ทั่วไปที่ยืนอยู่บนบก ผมชื่อโฮดี้โจน เขาประกาศ หัวหน้าแห่งถนนฟิชแมนชายผู้แข็งแกร่งที่สุดบนเกาะฟิชแมน ผู้ปกครองในอนาคตและราชาโจรสลัดคนต่อไป บทนำยาวมากเลยนะ เวนตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆ นายกลัวคนอื่นจะจำชื่อนายไม่ได้เหรอ โฮดี้ ตอนนี้เขาจำได้แล้วถ้าไม่มียาเสริมโฮดี้ก็ดูเหมือนจำไม่ได้ในตอนแรก อีกไม่นานเจ้าก็จะจำข้าได้ข้าจะให้เจ้าเลือกสองทางนะเวนหนึ่งยอมจำนนต่อข้าแล้วข้าจะปล่อยให้เจ้ามีชีวิตอยู่สองปฏิเสธแล้วตายจงเลือกอย่างชาญฉลาดเทพดาบเพลิงเวน การคุกคามของโฮดี้ชัดเจน เวนหัวเราะคิกคัก หัวเราะอะไรอยู่มนุษย์ ฉันไม่ได้หัวเราะเยาะเธอซะทีเดียว เธอแค่ทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่าง มันคืออะไรกัน อ๋อใช่ กบ เวนพูดอย่างครุ่นคิด เธอดูเหมือนกบที่กำลังนั่งยองๆอยู่ใต้ทะเลมองขึ้นไปข้างบนโดยไม่เคยรู้เลยว่ามีท้องฟ้ากว้างใหญ่อยู่เบื้องบน เจ้ากล้าเรียกข้าว่ากบหรือ โฮดี้ชี้ฉมวกสีแดงไปที่เวนด้วยความโกรธจัด คำพูดดูถูกนี้กระทบกระเทือนจิตใจอย่างเห็นได้ชัด เจ้าวางแผนจะสู้กับข้าด้วยฉมวกหรือ เวนถามอย่างขบขันและตบหน้าอกของเขา นี่ไม่ใช่ฉมวกธรรมดา ในเมื่อเจ้าเลือกแล้วข้าจะไม่ปราณีเจ้าข้าจะสอนเจ้าให้รู้จักวางตัว ในหมู่มนุษย์ชั้นต่ำมีเพียงมนุษย์เงือกเท่านั้นที่มีสายเลือดสูงสุด มนุษย์ทุกคนแม้แต่มังกรฟ้าก็ต้องก้มหัวให้พวกเรา เสียงของโฮดี้ดังขึ้นเหมือนคำประกาศสงคราม เวนส่ายหัว คุณนี่โง่เง่าสิ้นดี คุณเคยโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำบ้างไหม ตอนนี้เขาเห็นแล้ว มนุษย์ปลานี่ไม่อยากพูดอะไร เขาต้องการเลือด บทที่ เจ็ดสิบสาม ดินแดนในอนาคต มนุษย์ปลาสามารถเคลื่อนไหวใต้น้ำได้อย่างอิสระ โฮดี้โจนเติบโตได้ดีในห้วงมหาสมุทรลึกขณะที่เวนแม้จะมีพละกำลังมากเขาก็ยังคงใช้ผลปีศาจอยู่เขาสามารถมีชีวิตรอดได้ก็ด้วยผลปีศาจที่เคลือบอยู่ หากผลปีศาจนั้นฉีกขาดทำให้เขาต้องสัมผัสกับทะเลโดยตรง เขาคงหมดหนทาง นี่คือท้องทะเล อาณาเขตของโฮดี้ โจนด้วยความมั่นใจและความโกรธเขาจึงติดตามเวนไปหลังจากเห็นเขาออกจากเกาะฟิชแมน เขาไม่เพียงแต่ต้องการฆ่าเวนเท่านั้น แต่ยังต้องการทำลายเขาทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานหรือดีกว่านั้นบังคับให้เขาคุกเข่าและยอมรับความเหนือกว่าของโฮดี้ นายไปก่อนเถอะฉันกลัวว่าจะฆ่านายเร็วเกินไป เวนพูดพร้อมกับยิ้มเยาะ รอยยิ้มนั้นยิ่งทำให้โฮดี้โกรธมากขึ้น อย่าประมาทตระกูลมนุษย์ปลาผู้สูงศักดิ์ โฮดี้ยืนตัวตรงเท้าขวาของเขาเลื่อนไปด้านหลัง ลำตัวโน้มตัวไปข้างหน้าจากนั้นเขาก็พุ่งตัวไปข้างหน้าด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ น้ำรอบตัวเขาสั่นไหวจากแรงกดจากการเคลื่อนไหวของเขา ในทะเลมนุษย์ปลาได้พลังเพิ่มขึ้นแต่บนบกกลับเป็นคนละเรื่องกัน แต่ตรงนี้โฮดี้ก็อยู่ในท่าแท้ของเขาว่องไวอันตรายและมั่นใจ ตายซะ เขาคำราม ฟองอากาศพุ่งแรงไล่ตามหลังเขาไป ขณะที่เขาพุ่งเข้าใส่ฉมวกของเขาพุ่งไปข้างหน้าด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัว แต่สีหน้าของเวนไม่เปลี่ยนไปโฮดี้แม้ในช่วงที่เขาแข็งแกร่งที่สุด ก็เป็นแค่มนุษย์ปลาที่แข็งแกร่งกว่าคนทั่วไป หากไม่มีการเสริมพลังเขาก็ไม่น่ากังวลอะไรมากนัก ไม่มีเจ้านายตัวจริงบนเกาะมนุษย์ปลาอีกต่อไป ยกเว้นจินเบเท่านั้น ถึงอย่างนั้นวาเนะก็ไม่กล้าใช้กุระกุระโนมิที่นี่ การเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเลคงเป็นเรื่องเลวร้าย โดยเฉพาะเมื่อมีเกาะมนุษย์ปลาอยู่ใกล้ๆ ขณะที่ฉมวกเข้าใกล้เขาเวนก็ยกมือซ้ายขึ้นอย่างใจเย็น โดยให้ฝ่ามือหันออก กำแพงน้ำแข็งก่อตัวขึ้นในทันทีทำให้ฉมวกสีแดงของโฮดี้หยุดการเคลื่อนไหว อะไรนะ ดวงตาของโฮดี้เบิกกว้าง ตอนนี้เองที่เขาตระหนักได้ว่าวานได้ใช้น้ำเคลือบร่างกายทั้งตัว ซึ่งทำให้เขาสามารถรักษาพลังของเขาไว้ได้แม้จะอยู่ใต้น้ำ ก่อนที่โฮดี้จะทันได้ตั้งตัวขาขวาของเวนก็เหวี่ยงไปข้างหน้าอย่างแม่นยำ แม้จะมีน้ำล้อมรอบแต่แรงเตะนั้นรุนแรงมากความเงียบของกระแสน้ำทำให้แรงต้านทานมีน้อยนิด ปัง เท้าของเวนกระแทกเข้ากับข้างศีรษะของโฮดี้หักคอเขาอย่างแรงจนหน้าสะอิดสะเอียน แรงกระแทกทำให้ร่างของโฮดี้กระเด็นพุ่งลงไปในน้ำลึกราวกับตุ๊กตาผ้า เวนไม่ลังเลเขาพุ่งตามเขาไปและดำดิ่งสู่เหวอันมืดมิด ที่นี่แสงแดดส่องไม่ถึงแม้แต่ต้นอีฟแห่งแสงก็ยังไม่สามารถส่องสว่างลึกถึงระดับนี้ได้ ในเงามืดดวงตาขนาดใหญ่ลืมขึ้น ราชาแห่งท้องทะเล เวนสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของพวกมัน สัตว์ประหลาดที่มีความยาวหลายร้อยเมตร บางตัวว่ากันว่ามีขนาดใหญ่ถึง ห้าพัน เมตร ซึ่งสามารถจมเกาะได้และมีเพียงคนเดียวในโลกเท่านั้นที่สามารถควบคุมพวกมันได้ นั่นคือโพไซดอน เจ้าหญิงชิราโฮชิ แต่พลังของเธอยังคงเป็นความลับที่ปกปิดไว้อย่างมิดชิด จนกระทั่งเธอเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ไม่มีใครรู้ได้แน่นอนว่าไม่ใช่คนอย่างโฮดี้ เหล่าราชาแห่งท้องทะเลไม่ได้ขยับ พวกเขาเพียงแต่เฝ้าดู และเวนก็จ้องกลับทันที เขารู้ดีกว่าที่จะแสดงความกลัวราชาแห่งท้องทะเลไม่มีพลังเหนือธรรมชาติใดๆนอกจากพละกำลังอันดิบเถื่อนมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่แสดงสติปัญญาออกมา แต่ความกลัวจะทำให้พวกเขากล้าหาญขึ้น ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนดังมาจากด้านหลัง ตาย ภาพเบลอภาพเบลอเคลื่อนไหวพุ่งออกมาจากเงามืดโฮดี้กำลังพุ่งเข้าใส่อีกครั้ง เวนบิดตัวกลางอากาศม้วนแขนกลับแล้วฟาดอัปเปอร์คัตเข้าที่ท้องของโฮดี้ หมัดนั้นทำให้ร่างของโฮดี้หักออกเป็นสองท่อน น้ำพุ่งกระจายออกราวกับถูกปืนใหญ่ยิงใส่ คุณไม่ควรตะโกนก่อนที่จะโจมตีแบบแอบๆ เวนพูดอย่างแห้งแล้ง โฮดี้สำลักเลือดไหลทะลักจากปากและละลายลงไปในทะเล ก่อนที่เขาจะตั้งสติได้เวนก็โจมตีอีกครั้งหมัดอีกหมัดหมัดนี้เข้าที่หน้าอกโดยตรงโฮดี้ถูกเหวี่ยงลึกลงไปในเหวลึก สับสนและมึนงง แต่เขาไม่ได้ลุกขึ้นทันที ในความมืดมิดใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ เขาหยิบขวดยาเม็ดสีแดงเข้มออกมาจากกระเป๋า และดื่มมันจนหมดโดยไม่ลังเล ร่างกายของเขาเริ่มบวมขึ้น กล้ามเนื้อขยายใหญ่ขึ้นอย่างน่าสยดสยอง เส้นเลือดปูดโปนผิวของเขาสีขาวซีดหลุดลอกสีเดิมไปหมดและฉมวกของเขาหายไปในการเปลี่ยนแปลง นี่คือพลัง นี่คือพลังที่ไม่อาจเอาชนะได้ โฮดี้หัวเราะคิกคักดวงตาเป็นประกายด้วยความบ้าคลั่ง ฉันคือโฮดี้โจร ฉันคือราชาโจรสลัดในอนาคต เขาพุ่งทะยานไปข้างหน้าอีกครั้ง คราวนี้เคลื่อนไหวราวกับตอร์ปิโด ยาเสพติดต้องห้ามของพระราชวังริวกูเริ่มออกฤทธิ์ ส่งผลให้พละกำลังของเขาทวีคูณขึ้น แต่ต้องแลกมาด้วยอะไร พลังระยะสั้นทำลายระยะยาว เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้หรอก โฮดี้ตะโกนด้วยความมั่นใจที่พุ่งพล่าน โจรสลัดมนุษย์ยอมแพ้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นก็ตาย เขาเต้นรำไปรอบๆเวนโดยเคลื่อนไหวเป็นเส้นที่ไม่แน่นอนและขาดขาดหายหาย เมื่อเวนไม่ตอบโฮดี้ก็ระเบิดอีกครั้ง ก็ได้ ถ้าไม่ตอบก็ตายซะ คาราเต้มนุษย์ปลา อุมิไทโกะ โฮดี้ชกเข้าที่ท้องทะเลอัดน้ำให้กลายเป็นคลื่นกระแทกแรงดันสูง ยาเพิ่มพลังสร้างความมั่นใจให้เขาอย่างไร้ขีดจำกัด เขาเชื่อว่าแม้แต่จินเบก็คงจะล้มลงต่อหน้าเขาในตอนนี้ แต่เวนเร็วกว่า ด้วยฮาคิแห่งการสังเกตเขาสัมผัสได้ถึงการโจมตีทันทีที่มันถูกปลดปล่อยออกมา เขาหายตัวไปทันทีที่คลื่นกระแทกผ่านไป น้ำสั่นไหวจากแรงนั้น อะไรนะ โฮดี้พึมพำ ร่องรอยเดียวที่เหลืออยู่คือระลอกน้ำ ฉันอยู่ที่นี่ เวนพูดอย่างใจเย็น โฮดี้มองขึ้นไป เวนกำลังลอยอยู่เหนือเขาโดยตรง ก่อนที่โฮดี้จะตอบสนองหมัดของเวนก็กระแทกลงบนกะโหลกศีรษะของเขา บูม น้ำระเบิดออกด้านนอกโฮดี้พุ่งชนพื้นทะเลก่อให้เกิดหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ในโคลนและหิน ตะกอนลอยฟุ้งปกคลุมสนามรบ เวนเดินตามไปโดยกดฝ่ามือของเขาที่ตอนนี้มีเสียงแตกด้วยพลังของกูรากูราโนมิเข้าไปที่หน้าอกของโฮดี้ เจ้าอ่อนแอ เวนพึมพำ เหมือนแมลง เจ้าคิดว่าเจ้าจะปกครองเกาะมนุษย์ปลาได้งั้นหรือ นั่นพิสูจน์ให้เห็นว่าสถานที่แห่งนี้อ่อนแอลงแค่ไหน ฉันหวังจริงๆว่าคุณไม่ได้มาหาฉันโฮดี้โจน ผืนทะเลสั่นสะเทือนอีกครั้งตะกอนทะลักทะลวงขึ้นมาปกคลุมผืนน้ำราวกับหมอกหนาทึบ คีครึ่งชั่วโมงต่อมาเวนก็กลับมายังเกาะฟิชแมนอีกครั้ง เขาลากโฮดี้โจนไปข้างหลังโดยมัดด้วยเถาวัลย์ทะเล จากนั้นปล่อยขุนศึกที่บาดเจ็บลงต่อหน้าองครักษ์ มนุษย์ปลาผู้เคยหยิ่งผยองกลับดูแก่ชราลงอย่างเห็นได้ชัด ร่างกายห่อเหี่ยวและผมหงอกการใช้ยาต้องห้ามเกินขนาดยิ่งเร่งการเสื่อมสลายของเขา พลังชีวิตของเขาถูกเผาไหม้ราวกับน้ำมันในกองไฟ ทำไมเวนไม่ฆ่าเขา เพราะการมอบโฮดี้ให้กับกษัตริย์เนปจูนจะมีค่ามากกว่ามาก ท้ายที่สุดแล้วโฮดี้ก็ขโมยยาต้องห้ามของพระราชวังริวมูไป และที่ร้ายแรงกว่านั้น เขาคือคนที่ลอบสังหารราชินีโอโตฮิเมะ แค่นั้นก็ปิดผนึกชะตากรรมของเขาได้แล้ว เวนไม่ได้ทำไปเพราะความยุติธรรม แต่การปลดโฮดี้ออกไปกลับทำให้เกาะฟิชแมนกลับมามั่นคงอีกครั้ง และนั่นก็สอดคล้องกับแผนระยะยาวของเวนอย่างสมบูรณ์แบบ สักวันหนึ่งเกาะแห่งนี้จะกลายมาเป็นอาณาเขตของเขา ในตอนนี้นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งขององค์การตั้งค่าเท่านั้น บทที่ เจ็ดสิบสี่ การเฉลิมฉลอง เกาะฟิชแมนมันอ่อนแอเกินไปจริงๆ โฮดี้จนต้องการครองเกาะนี้และเขาเกือบจะสำเร็จแล้วความแข็งแกร่งโดยรวมน่าเป็นห่วงจริงๆ หากหนวดขาวไม่ได้ประกาศให้โลกรู้ว่าเขากำลังปกป้องเกาะมนุษย์เงือก เกาะนี้คงถูกเผาไหม้จนกลายเป็นเพียงดินแดนที่ถูกเผาไหม้ เหล่าเงือกแห่งเกาะมนุษย์เงือกมีความงามที่ดึงดูดใจชายทุกคน นั่นคือเหตุผลที่พวกเธอจึงเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของพ่อค้าทาสมาโดยตลอด ในยุคต้นยุคโจรสลัดอันวุ่นวายเหล่าโจรสลัดหลั่งไหลมายังแกรนด์ไลน์เพื่อแสวงหาสมบัติของราชาโจรสลัดมากขึ้นเรื่อยๆเส้นทางเดียวที่จะไปสู่โลกใหม่จากครึ่งแรกของแกรนด์ไลน์คือบริเวณใกล้เกาะฟิชแมน เกาะใต้ทะเลลึกอันงดงามแห่งนี้ชวนฝันและลึกลับดึงดูดเหล่าโจรสลัดผู้โหดเหี้ยมจำนวนนับไม่ถ้วน หากเปรียบเทียบกับโจรสลัดชั่วร้ายเหล่านี้ที่มาเยือนทุกวันจากทุกทะเลเกาะฟิชแมนกลับมีประชากรเบาบางและไม่ใหญ่มากนัก จากมุมมองของเวนเกาะมนุษย์เงือกได้รับอันตรายซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากมนุษย์แต่ก็ยังคงปรารถนาที่จะอยู่ร่วมกับพวกเขาความคิดนี้แทบจะเป็นอุดมคติที่ไร้เดียงสาแต่การปฏิเสธมนุษยชาติโดยสิ้นเชิงก็เป็นอีกขั้วหนึ่งเกาะมนุษย์เงือกยังคงลังเลระหว่างสองสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลา ในระยะยาวเกาะมนุษย์เงือกจะต้องแสวงหาการผสานเข้ากับโลกมนุษย์การแยกจากกันแทบจะเป็นไปไม่ได้โลกกำลังมุ่งหน้าสู่ความวุ่นวายที่เพิ่มมากขึ้นความสงบสุขในปัจจุบันเป็นเพียงชั่วคราวและในไม่ช้าเกาะมนุษย์เงือกจะถูกพัดพาเข้าสู่เปลวเพลิงแห่งสงคราม พรุ่งนี้จะเป็นงานเลี้ยงใหญ่ณอาณาจักรริวกูเพื่อเฉลิมฉลองการปรากฏตัวที่รอคอยมานานของเจ้าหญิงชิราโฮชิจากหอคอยแข็งและการผสานเข้ากับโลกภายนอกงานเลี้ยงนี้ยังเป็นการขอบคุณเวนและคาลิฟาที่ช่วยคลี่คลายวิกฤตครั้งใหญ่ เมื่อวานนี้เมื่อโฮดี้โจนถูกกลุ่มทหารของราชาแห่งท้องทะเลนำตัวมายังพระราชวังกษัตริย์เนปจูนทรงทราบทุกสิ่งคำถามเพียงไม่กี่ข้อก็เปิดเผยความจริงหลังจากการสืบสวนอย่างละเอียดถี่ถ้วนก็ปรากฏชัดว่าเนปจูนไม่ใช่คนโง่ เมื่อรู้ว่าราชินีโอโตฮิเมะผู้เป็นที่รักของพระองค์ไม่ได้ถูกสังหารโดยมนุษย์แต่ถูกสังหารโดยโฮดี้โจนซึ่งต่อมากล่าวหาว่ามนุษย์เป็นเหตุให้เกิดความเกลียดชังทำให้เนปจูนต้องทุกข์ทรมานเกาะมนุษย์เงือกนั้นเต็มไปด้วยความแตกแยกภายในมาช้านานบางคนมีความเกลียดชังมนุษย์อย่างรุนแรงเนปจูนเข้าใจถึงความเจ็บปวดนี้ดีแต่เขาไม่ได้อยู่ฝ่ายมนุษย์ ราชินีโอโตฮิเมะต่อสู้เพื่ออะไรความฝันของเธอที่จะสันติภาพกับมนุษยชาติไม่ใช่อุดมคติที่โง่เขลาแต่มันคือวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์เพื่อความอยู่รอดในระยะยาวของเกาะมนุษย์เงือกเธอลงมือปฏิบัติเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเกาะด้วยการวางแผนล่วงหน้า ยุคโจรสลัดยิ่งใหญ่จะยิ่งอันตรายยิ่งขึ้นสงครามในที่สุดก็มาถึงเกาะมนุษย์ปลามาดามชายาลีได้ทำนายหายนะไว้แล้วเนปจูนเชื่อในนิมิตของเธออย่างหมดหัวใจเช่นเดียวกับที่เธอทำนายการมาถึงของยุคโจรสลัดยิ่งใหญ่ แม้กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวว่าจะยังคงปกป้องเกาะมนุษย์เงือกแต่หนวดขาวก็ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไปการปกป้องนั้นจะสิ้นสุดลงและหายนะจะมาเยือนเนปจูนในฐานะราชาทำได้เพียงแต่กังวล เกาะมนุษย์เงือกนั้นดูไม่มีความสำคัญอะไรนักเมื่อต้องเผชิญหน้ากับโจรสลัดที่รุมล้อมแม้แต่กองทัพเรือก็ยังมาล่ามนุษย์เงือกเป็นครั้งคราว ความชั่วร้ายยังคงดำรงอยู่ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอย่างแท้จริงทางเลือกเดียวคือการปรับตัวไม่ใช่การหลบหนี จิงเบได้รับตำแหน่งชิจิบุไคเพื่อปกป้องเกาะเงือกเช่นเดียวกับลิลลี่อเมซอนซึ่งได้รับการคุ้มครองเช่นเดียวกันเครื่องมือทางการเมืองนี้ก็มีวัตถุประสงค์ของมัน ทำเลที่ตั้งอันเป็นยุทธศาสตร์ของเกาะฟิชแมนในฐานะศูนย์กลางระหว่างสองฝั่งของแกรนด์ไลน์ส่งผลให้มีโจรสลัดสัญจรไปมาอย่างต่อเนื่องโจรสลัดจำนวนมากเข้ามาโดยแอบอ้างว่าเป็นการท่องเที่ยวแต่แฝงไว้ด้วยเจตนาอันชั่วร้ายถึงกระนั้นเนปจูนก็ไม่สามารถปิดผนึกเกาะนี้ไว้ได้อย่างถาวรซึ่งในความเป็นจริงแล้วเป็นไปไม่ได้เขาจึงเลือกเส้นทางสายกลางนั่นคือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นี่คือชะตากรรมของผู้ที่อ่อนแอพวกเขาต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ในคุกเนปจูนจ้องมองโฮดี้โจรในกรงด้วยความเศร้าโศกโฮดี้นั่งเงียบเงียบก้มหน้าลง โฮดี้ท่านเคยเป็นหนึ่งในทหารที่เก่งกาจที่สุดของเราแต่การกระทำของท่านไม่อาจให้อภัยได้ท่านสังหารราชินีโอโตฮิเมะผู้ซึ่งรักชาวเกาะเงือกทุกคนและใช้ความตายของเธอปลุกปั่นความเกลียดชังท่านรู้หรือไม่ว่าท่านเกือบทำให้เกิดอะไรขึ้นสงครามที่อาจจะลุกลามมาถึงฝั่งของเราหากเกาะเงือกถูกขับไล่ออกจากรัฐบาลโลกหรือหากความเกลียดชังเดือดพล่านท่านรู้หรือไม่ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรท่านต้องการให้คนของเราตกเป็นทาสหรือท่านคิดว่าเราจะสามารถยืนหยัดต่อสู้กับโลกมนุษย์ทั้งใบได้หรือ เสียงของเนปจูนกระทบโฮดี้ราวกับเสียงฟ้าผ่ากระนั้นโฮดี้ก็ยังคงเงียบอยู่ ในใจเขาเชื่อว่าเขาไม่ได้ผิดเพียงแต่ถูกเข้าใจผิดเขาจำได้ว่าฟิชเชอร์ไทเกอร์ตายอย่างไรถูกมนุษย์เห็นแก่ตัวเกินกว่าจะบริจาคเลือดทอดทิ้งหากแม้แต่คนเดียวช่วยไทเกอร์อาจยังมีชีวิตอยู่มนุษย์ไม่อาจให้อภัยได้ สิ่งที่โฮดี้ไม่รู้ก็คือไทเกอร์ปฏิเสธการถ่ายเลือด ในฐานะอดีตทาสมังกรสวรรค์เขาไม่อาจยอมรับความช่วยเหลือจากมนุษย์ได้ กีบมังกรบินหรือตราประจำมังกรสวรรค์ถูกสลักไว้ที่หลังของเขาเป็นสัญลักษณ์ของความหวาดกลัวและความอัปยศอดสู เขาเปิดเผยความจริงแก่จินเบและคนอื่นๆก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เพื่อรักษามรดกวีรกรรมของไทเกอร์ จินเบและพันธมิตรจึงบอกชาวเกาะว่าเขาตายเพราะความเห็นแก่ตัวของมนุษย์ เรื่องเล่านี้จุดชนวนความเกลียดชังขึ้นมาอีกครั้ง โดยเฉพาะในหมู่เด็กหนุ่มที่เติบโตในเขตฟิชแมนอย่างโฮดี้ ไม่ว่าจะอย่างไรข้าเนปจูนจะยึดมั่นในอุดมการณ์ของราชินีโอโตฮิเมะจนถึงที่สุด เส้นทางของพวกเจ้ามีแต่หายนะแต่เส้นทางของนางกลับมอบความหวัง พวกเราอ่อนแอเหลือเกินโฮดี้ พวกเราสู้กับโลกมนุษย์ทั้งใบไม่ได้ ถ้ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวหยุดปกป้องพวกเรา เกาะเงือกจะเป็นยังไงลองคิดดูสิ เนปจูนพุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่งในห้องขังอันมืดมิดเหลือเพียงแวนเดอร์เด็กเคนที่เก้าที่ยังอยู่ใกล้ๆอยู่ในสภาพอัมพาตและไร้ชีวิตชีวา แต่ต่างจากเด็กเคนโฮที่ยังคงยึดมั่นกับความฝันอันแหลกสลายที่จะเป็นมือขวาของมังกรเงือกตนใหม่ โจรสลัดคนนั้นจะแข็งแกร่งขนาดนั้นได้ยังไง มีคนแบบเขาอยู่ข้างนอกนั่นเยอะไหม เป็นครั้งแรกที่โฮดี้รู้สึกสูญเสียอย่างแท้จริง เขาเชื่อว่าสเตียรอยด์พลังงานทำให้เขาเป็นอมตะ เขาได้รับพลังที่ใฝ่ฝันแต่เมื่อเทียบกับเวนเขากลับไร้พลังโดยสิ้นเชิงในวินาทีแห่งความพ่ายแพ้ มีเพียงดวงตาของเวนเท่านั้นที่ทำให้เขาสั่นสะท้าน พลังอันน่าสะพรึงกลัวหากมีโอกาสอีกครั้งโฮดี้สาบานว่าจะไม่ยั่วโมโหชายคนนั้นอีก แม้แต่จะเข้าใกล้เขาก็ตาม หมัดเดียวแค่นั้นก็พอแล้ว และดวงตาคู่นั้นเหมือนกับดวงตาของปีศาจ โฮดี้มองมือตัวเองที่ตอนนี้มีรอยย่นเล็กน้อย มันไม่ใช่น้ำทะเลแต่เป็นราคาของยาต่างหาก หลังจากเนปจูนออกจากคุกใต้ดินพระราชวังริวกู เขาก็เริ่มเตรียมงานเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ เมื่อโฮดี้และแวนเดอร์เด็กเคนได้รับการจัดการในที่สุด เขาเชื่อว่าเกาะมนุษย์ปลาจะกลับมารุ่งเรืองได้ในไม่ช้า กระนั้นเขาก็ยังอดรู้สึกละอายใจไม่ได้ เพราะกว่าจะคลี่คลายวิกฤตนี้ได้ก็ใช้เวลาหลายปี และในท้ายที่สุดคนนอกก็เป็นคนทำ ถึงกระนั้นเวนก็ดูเหมือนจะไม่มีความแค้นใดๆต่อเกาะแห่งนี้เลยเขาเคยฆ่ามังกรสวรรค์มาแล้วด้วยซ้ำ หลายคนบนเกาะมนุษย์ปลาต่างเคารพนับถือเขา สำหรับชาวเกาะศัตรูตัวฉกาจของพวกเขาไม่ใช่โจรสลัด แต่เป็นมังกรสวรรค์มนุษย์ปลาและนางเงือกนับไม่ถ้วนถูกขายให้กับมารีโจอิสทุกปี และแทบไม่มีใครกลับมาอีกเลย เนปจูนเข้าใจถึงความเกลียดชังของพวกเขาและเหตุใดพวกเขาจึงชื่นชมเวน เกาะฟิชแมนมองเวนว่าเป็นเสือฟิชเชอร์อีกตัวหนึ่ง ครั้งหนึ่งไทเกอร์เคยปีนเส้นแดงด้วยมือเปล่าเพื่อปลดปล่อยทาสในมารีโจยอ ซึ่งหลายคนเป็นทาสของเกาะฟิชแมน ดังนั้นงานเลี้ยงนี้จึงจัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่วานและเพื่อเฉลิมฉลองอิสรภาพที่เพิ่งได้รับของชิราโฮชิ เนปจูนไม่เคยมีความสุขมากเท่านี้มาก่อน แม้ว่าความโศกเศร้าจะยังคงครอบงำเขาจากการตายของราชินีโอโตฮิเมะ โดยน้ำมือของทหารที่เขาเคยไว้ใจ แต่เขาก็ยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกาะเงือกก็ไม่อาจอยู่โดดเดี่ยวได้ มันต้องพยายามผสานเข้ากับโลกภายนอก แม้เขาจะขาดสติปัญญาของราชินีโอโตฮิเมะ แต่เนปจูนก็จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสานต่อมรดกของเธอ พรุ่งนี้การเฉลิมฉลองก็จะเริ่มต้นขึ้น มันจะให้เกียรติทั้งวานและเจ้าหญิงชิราโฮชิ บทที่ เจ็ดสิบห้า ชิราโฮชิ วันนี้เกาะฟิชแมนเต็มไปด้วยความสนุกสนาน โดยเฉพาะพระราชวังริวงูที่มีการประดับโคมไฟและการตกแต่งที่สดใส การเฉลิมฉลองนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้มีพระคุณของเกาะฟิชแมนและเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการปลดปล่อยเจ้าหญิงชิราโฮชิ บัดนี้เธอได้รับอิสระที่จะอาศัยอยู่ที่ใดก็ได้บนเกาะฟิชแมน ไม่ถูกจำกัดอยู่ในหอคอยเปลือกแข็งแคบๆอีกต่อไป เพื่อเป็นการฉลองโอกาสนี้กษัตริย์เนปจูนทรงประกาศว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันนั้นจะได้รับการชำระโดยราชวงศ์ทั่วทั้งเกาะต่างแสดงความยินดีทั้งโจรสลัดและประชาชนต่างร่วมเฉลิมฉลองอย่างรื่นเริง ห้องโถงหลักของพระราชวังนั้นกว้างใหญ่สมกับเป็นราชวงศ์มนุษย์เงือกขนาดมหึมากษัตริย์เนปจูนและโอรสทั้งสามพระองค์ล้วนตัวใหญ่โตมโหฬารและถึงแม้เจ้าหญิงชิราโฮชิจะมีพระชนมายุเพียง สิบสาม ปีแต่พระนางก็ทรงพระปรีชาสามารถไม่แพ้กันในฐานะโพไซดอนในอนาคตขนาดของพระนางจึงไม่น่าแปลกใจเพราะราชาแห่งท้องทะเลองค์ใหญ่ที่สุดที่พระนางทรงบัญชาการนั้นยาวกว่า ห้าพัน เมตรและการสะบัดหางเพียงครั้งเดียวก็อาจเป็นอันตรายต่อทั้งเกาะได้อย่างง่ายดาย เหล่ายักษ์ตัวมหึมายังคงหลับไหลรอคอยคำสั่งของเธอที่จะปลุก ด้านข้างของห้องโถงหลักมีโต๊ะเตี้ยๆเรียงเป็นแถวทำจากหินปริซึมทะเลปกติแล้วโต๊ะเหล่านี้จะถูกสงวนไว้สำหรับราชวงศ์แต่ปัจจุบันโต๊ะเหล่านี้บรรจุอาหารชั้นเลิศของเกาะฟิชแมนสำหรับการเฉลิมฉลองชาวบ้านแทบจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสความหรูหราเช่นนี้เลย บนโต๊ะมีเนปจูนบุตรชายทั้งสามของเขามาดามชายาลีและบุคคลสำคัญในราชวงศ์อีกหลายคนซึ่งเวนไม่รู้จักและเขาก็ไม่จำเป็นต้องรู้จักเช่นกันเวนและคาลิฟาได้รับการปฏิบัติเสมือนแขกผู้มีเกียรติอย่างที่ควรจะเป็น แต่ละโต๊ะได้รับการเสิร์ฟโดยนางเงือกผู้สง่างามซึ่งเป็นหนึ่งในนางเงือกที่สวยที่สุดในพระราชวังและเป็นหนึ่งในนางเงือกที่สวยที่สุดบนเกาะทั้งเกาะด้วย รูปลักษณ์ของพวกเธอไร้ที่ติและความสง่างามของพวกเธอทำให้ชายนับไม่ถ้วนประทับใจพวกเธอหลายสิบคนเดินเข้ามาแต่ละคนดูงดงามยิ่งกว่าครั้งก่อนๆด้วยรอยยิ้มอันอ่อนโยนและท่วงท่าที่สง่างาม เหล่าปลาสาวดูเหมือนจะเป็นที่โปรดปรานของเหล่าทวยเทพเกิดมามีความงามอันน่าทึ่งแต่ความงามนี้กลับทำให้พวกเธอตกเป็นเป้าหมายแม้แต่บนเกาะฟิชแมนก็ยังมีความอันตรายคืบคลานเข้ามาและเหนือสิ่งอื่นใดชะตากรรมของพวกเธอมักจะตกเป็นทาส พวกมันสวยงามเกินกว่าจะละเลยและมีค่าเกินกว่าจะปล่อยทิ้งไว้โดยไม่มีใครดูแล นางเงือกบางคนมองเวนด้วยความชื่นชมและหยอกล้อเล็กน้อยเวนเด็กหนุ่มมนุษย์ผู้มีพลังมหาศาลและรูปลักษณ์อันโดดเด่นไม่ได้เป็นแค่วีรบุรุษสำหรับพวกเขาเขากลายเป็นตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องการสังหารมังกรสวรรค์สามตนแม้ว่าการเอาชนะพลเรือเอกของกองทัพเรือจะไม่ค่อยน่าประทับใจนักแต่การยืนหยัดต่อสู้กับมังกรสวรรค์ของเขากลับสร้างความประทับใจให้กับชาวเรือเขาได้ทำในสิ่งที่ทุกคนปรารถนาจะทำเวนไม่ได้สนใจความสนใจนั้นมากนักเขาไม่ได้รู้สึกถูกล่อลวงสำหรับเขาความงามของคาลิฟาเทียบได้กับนางเงือกอยู่แล้วยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่สนใจผู้หญิงที่มีหางเลย เวนชื่อของเธอเป็นที่พูดถึงกันทั่วเกาะฟิชแมนแล้วมาดามชายาลีที่นั่งข้างๆกล่าวทุกคนอยากเจอเธอตอนนี้เธอคือคนที่โด่งดังที่สุดบนเกาะแล้ว เธอมองเวนด้วยความอบอุ่นเธอซาบซึ้งในความเมตตาที่เขามีต่อเกาะแห่งนี้เสมาอามาและความชื่นชมของเธอก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่แค่เพราะเขาสามารถแก้ไขภัยคุกคามภายในที่ร้ายแรงที่สุดของพวกเขาได้เท่านั้นแต่ยังเป็นเพราะเธอมองเห็นอนาคตของเขาด้วย ในสายตาของเธอเวนถูกกำหนดให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกและในยุคสมัยที่ไม่แน่นอนของโจรสลัดเกาะฟิชแมนต้องการพันธมิตรที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เคย ในปัจจุบันเกาะฟิชแมนอยู่ภายใต้การคุ้มครองของหนวดขาวได้รับการยอมรับจากรัฐบาลโลกและได้รับการปกป้องโดยจินเบหนึ่งในเจ็ดขุนศึก ผมรู้สึกขอบคุณมากจริงๆชยาลีกล่าวถ้าไม่มีคุณมะเร็งทั้งสองชนิดคงยังคงรบกวนเราต่อไป เวนไม่พูดอะไรเพียงแต่ยิ้มผลปีศาจสองผลก็เพียงพอที่จะจัดการกับศัตรูสองคนแล้วถือเป็นข้อตกลงที่ยอดเยี่ยมทั้งโฮดี้โจนและแวนเดอร์เดคเคนต่างก็แข็งแกร่งไม่ต่างกัน อย่างไรก็ตามเกาะฟิชแมนเกือบตกอยู่ในมือของพวกเขานั่นแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของเกาะได้มาก เกาะมนุษย์ปลาของนายมันอ่อนแอเกินไปเวนพูดหลังจากหยุดไปครู่หนึ่งมันคงอยู่รอดในโลกนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีความแข็งแกร่งนายเข้าใจใช่ไหม อัญประกาศคู่จุดจุดจุดใช่ค่ะมาดามชายาลียอมรับถึงอย่างนั้นเรื่องแบบนี้ก็ไม่ใช่หน้าที่ของเธอที่จะตัดสินใจเธอเป็นเพียงเจ้าของร้านกาแฟเมอร์เมดมีอิทธิพลแต่ไม่มีอำนาจอนาคตของเกาะนี้อยู่ในมือของเนปจูนไม่ใช่เธอ ครู่หนึ่งเวนมองเธอด้วยความสงสัยฉันได้ยินมาว่าเธอทำนายอนาคตได้เธออ่านใจฉันออกไหม อยากอ่านไหมชายาลีถามอย่างประหลาดใจ แต่ฉันไม่ได้พกคริสตัลมาด้วย เธอลังเลใจแล้วเสริมว่า ฉันไม่สามารถมองเห็นอนาคตของแต่ละคนได้เสมอไป สิ่งที่ฉันเห็นคืออนาคตของโลก และบ่อยครั้งมันก็ไม่ใช่อนาคตที่มีความสุข นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันหลีกเลี่ยงการทำนาย ใครบ้างที่อยากเห็นความโชคร้าย ยุติธรรมดี เวนกล่าวเขายังได้ยินเรื่องอื่นอีก จริงหรือเปล่าที่คุณทำนายยุคโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ไว้ตั้งแต่ตอนที่คุณอายุสี่ขวบ ใช่คำทำนายของชายา ลีแม่นยำเสมอแม้กระทั่งก่อนที่โกลดีโรเจอร์จะเสียชีวิตเธอก็ได้ทำนายถึงความวุ่นวายที่จะตามมา โรเจอร์เองก็เคยไปเยือนเกาะฟิชแมนและได้พบกับเธอ แต่หลังจากนั้นเธอก็ได้ห่างเหินจากคำทำนาย การเห็นความมืดมิดมากเกินไปส่งผลกระทบร้ายแรง มันนานมาแล้ว เธอกล่าว ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลยตอนนั้นฉันยังเป็นแค่เด็กแต่ยุคโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้นไม่นานหลังจากนั้น และความโกลาหลนั้นแสนสาหัสโจรสลัดต่อสู้เพื่อแย่งชิงดินแดน สงครามไม่เคยยุติลงและเกาะฟิชแมน เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวตลอดเวลา ทุกวันเหมือนฝันร้ายผู้คนของเรามากมายถูกจับไปขายเป็นทาสทั่วโลก มือของเธอสั่นเมื่อนึกถึงความทรงจำ ถ้าไม่ใช่เพราะกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว พวกเราอาจจะถูกทำลายไปแล้วก็ได้ ถึงแม้เราจะเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลโลก แต่ก็ไม่มีกองทัพเรือใดปกป้องเรา บางครั้งพวกเขาก็มาล่าพวกเราเองด้วยซ้ำ เธอส่ายหัว ฉันขอโทษที่ต้องพูดถึงความทรงจำอันเจ็บปวดในช่วงเวลาแบบนี้ งานเลี้ยงกำลังจะเริ่มแล้ว เธอมองไปที่เวนด้วยความรู้สึกขอโทษ กลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เวนพึมพำ เหลือเวลาอีกกว่าหนึ่งปีตราบใดที่เขาไม่ก่อกวนประวัติศาสตร์ อย่างเช่นการแทรกแซงแบล็กเบียร์ด สงครามที่มารินฟอร์ดก็จะดำเนินต่อไปตามที่คาดไว้ และโลกก็จะจมดิ่งสู่ความโกลาหลที่หนักหน่วงยิ่งขึ้น หนวดขาวและแชงคูสผมแดงยืนแยกจากโยนโกะอีกคนหนึ่ง พวกเขาไม่สนใจวันพีชและหนวดขาวก็ปกป้องเกาะหลายแห่ง รวมถึงเกาะฟิชแมนด้วย โลกโจรสลัดติดอยู่ในวังวนแห่งความรุนแรง การปล้นสะดมก่อให้เกิดเด็กกำพร้าและบาดแผลทางใจ ซึ่งก่อให้เกิดโจรสลัดมากขึ้นมีเพียงไม่กี่คนที่เกิดมาชั่วร้าย แต่ส่วนใหญ่ถูกทำลายด้วยสถานการณ์ที่เลวร้าย ถึงอย่างนั้นความสงสารก็ไม่ได้ทำให้เวนดูไร้เดียงสา เขาไม่ใช่นักบุญแต่ก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาดเช่นกัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหนวดขาว เขากล่าวอย่างเงียบๆ ฉันจะปกป้องเกาะฟิชแมน นางชยา ลีมองดูเขาด้วยความตกตะลึงชั่วขณะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับหนวดขาวหรือเปล่านะ มีข่าวลือว่าสุขภาพของเขากำลังย่ำแย่ บางทีตำนานในยุคของโรเจอร์อาจจะใกล้จะถึงจุดจบแล้วก็ได้ เธอกำลังจะถามเพิ่มเติมแต่ก่อนที่เธอจะถามได้ก็มีเสียงโกลาหลดังขึ้นนอกพระราชวัง นั่นเจ้าหญิงชิราโฮชินี่ ดูสิ ดูเธอสิ เธอเป็นนางเงือกที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็น นั่นเจ้าหญิงชิราโฮชิใช่ไหม เธอสวยมาก เธอตัวใหญ่มาก แต่ก็สง่างามมาก ฉันไม่เคยเห็นเธอสวยขนาดนี้มาก่อน ฝูงชนข้างนอกส่งเสียงร้องด้วยความหวาดกลัว ชิราโฮชิคือความงามที่หาที่เปรียบมิได้สำหรับใครๆ แม้จะอายุเพียง สิบสาม ปีแต่เสน่ห์ของเธอก็ปรากฏชัดแล้ว อีกไม่กี่ปีข้างหน้าความงามของเธอคงจะไม่มีใครเทียบได้ มีการถ่ายภาพมากมายนับไม่ถ้วนรูปลักษณ์ของเธอทิ้งความประทับใจไม่รู้ลืม ภาพแห่งความงามที่ถูกกำหนดไว้ให้คนทั้งโลกตะลึง